ภาพธรรมปัญโญ วัดทุ่งสว่าง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดจันทราราม จังหวัดอุทัยธานี หลวงปู่ล่าเขมปัตโต วัดภูจ้อก้อ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร หลวงปู่ผางปริปุณโณ วัดประสิทธิธรรม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ลีทิตธรรมโม วัดทิติธรรมาราม อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พระโพธิธรรมาจารย์ หลวงปู่สุวัตสุวโจ วัดป่าเขาน้อย จังหวัดบุรีรัมย์ ครูบาสมหมายนันทิโย วัดคุ้ม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ครูบาอินคำอินทนันโท วัดข้าวแท่นหลวง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่บุญจันทร์จันทวโร วัดถ้ำผาผึ้ง อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ พระนภีศรีพิสารคุณ หลวงพ่อมหาทองอิน กุสลจิตโต วัดสันติธรรม จังหวัดเชียงใหม่ พระราชมงคลนายก หลวงปู่คำดีปัญโยภาโส วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร หลวงปู่หลวงกตปุญโญ วัดป่าสำราญนิวาส จังหวัดลำปาง